Boom Gluta Shot สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสทั่วเรือนร่าง สีผิวสม่ำเสมอ ผิวขาวแบบมีออร่า ผิวขาวสู้แดดนะคะ แนะนำ Boom Gluta Shot กล่องนี้เลยค่ะ วิธีการทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เปิดกล่อง ฉีกซอง และก็ใส่ปากได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมเด็ดที่ไม่ง้อน้ำเลยนะคะ ตัวนี้ดูดซึมได้ตั้งแต่ในปากเลยนะคะ และดูดซึมได้ดีกว่ากลูต้าทั่วไปถึง 250 เท่าเลยค่ะ วิธีการทานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทานในช่วงเช้า1ซอง แล้วก็ก่อนนอน1ซองนะคะ คุณจะเห็นผลลัพธ์สำหรับผิวที่ขาวกระจ่างใสแบบมีออร่าทั่วเรือนร่างนั่นเอง แนะนำไอเทมเด็ดนี้ไว้เลยนะคะ กับ Boom Gluta Shot ซองนี้ค่ะ